อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคง แล้วอย่าลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเก้อ ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน อยากปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเก้อ ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน อยากปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยว ชมธรรมชาติกันนะคะ ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะ เป็นภูเขานะทุกคน เผื่อท่านใดนะชอบการท่องเที่ยวแบบนี้นะ แบบธรรมชาติแบบเรานะ เนี่ย ยังเป็นแบบธรรมชาติมากๆนะคะ ภูเขาสูงมาก นี่เลย มีลานกว้างๆนะคะ ให้เดินชมธรรมชาตินะ ผู้คนขออภัยค่ะ ผู้คนก็ไม่เยอะนะคะ อันนี้เป็นรังนกกระจอกนะคะ ใช่ไหมเอ่ย เขาเรียกรังนกกระจอกไหมเอ่ย แต่ว่ามัน มัน มันน่าจะไม่ใช่ของนกกระจอกจริงๆนะคะ เขาเอามาแบบแขวนไว้นะ เพื่อตกแต่งนะคะ เวลาขณะนี้นะคะ เป็นช่วงเช้านะคะ ประมาณก่อนเจ็ดโมงนิดนึงนะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่เขาปลูกสวยๆ เนี่ย ภูเขานะคะทุกคน ลานกว้างๆแบบเนี้ย สามารถแบบมานั่งแบบชิลๆ แล้วก็เอาอาหารมานั่งทานได้นะ เย็นๆนะ แต่ตอนนี้ที่เรามาเนี่ยมันเป็นช่วงเช้านะคะ ก็ยังไม่มีคนมาเยอะ มีแต่แบบคนที่มาออกกำลังกายช่วงเช้านะคะ ปั่นจักรยานมาอะไรเงี้ย เนี่ยเป็นลานกว้างๆนะคะ บรรยากาศต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนสามารถแบบสูดธรรมชาติได้เต็มปอดมากนะคะ อันนี้เราถ่ายให้ดูแบบกว้างๆไปเป็นทุ่งนาอันนั้นสวนมะพร้าวนะคะคิดว่าหลายท่านที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆน่าจะชอบนะ มีดอกไม้ด้วยนะ สองข้างทางนะคะ ท่านใดสนใจนะ สอบถามเราได้นะคะที่ใต้คลิปนะ บรรยากาศยามเช้านะคะ รุ่งอรุณ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย นี่ทุกคน เหมือนอะไรเอ่ย เหมือนแบบ เขาปูพรมนะ สีเขียว เป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนานะ มีดอกไม้ด้วย เราไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ สองข้างทาง สีชมพู สีขาว สีม่วง โอ้ สูดอากาศเต็มปอด เต็มปอด เต็มปอดมากทุกคน <laughs> ขออภัย คือถ้า อยู่ ชนบทนะคะ แบบนอกเมืองนะทุกคน แล้วตื่นเช้า กับพระอาทิตย์นะ เชื่อว่าหลายๆคนก็อยาก มีวิถีชีวิตแบบนี้ หมายถึงคนในเมืองใหญ่นะคะ อาจ อาจอยาก ชมธรรมชาติหรือว่าสูดอากาศเต็มๆปอดนะ อันนี้คือเรา ก็ร้องเพลงไป <laughs> ร้องเพลงนะคะเนี่ย แต่เรา แต่เราไม่ได้ เอาเสียงลงนะ เพราะว่าต้นคลิป เราร้องเพลงไปแล้วนะคะ ธรรมชาติสวยๆ ภูเขาสวยๆ เอ่อ ทุ่งนานะคะ วิถีชีวิตที่คน เมืองกรุงอาจจะ ไม่ค่อยได้เจอนะ อันนี้มีดอกไม้สีขาว คือบริเวณเนี้ยเขาเรียก ทุ่งดอกคอสมอส ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยคือดอกคอสมอสหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไม่รู้จักว่าคือดอกคอสมอสหรือเปล่า นี่พระอาทิตย์ยามรุ่งอรุณนะคะทุกคน โอเคทุกคนเราฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ